โรคจูระบาดที่อุดร หนองคาย ประชาชนกินก๋วยเตี๋ยวยวน เจ้าโลกหดเป็นแถว อีกอาทิตย์ต่อมา หนังสือพิมพ์ในกรุงเทพมหานครทุกฉบับ ก็พาดหัวตัวหมายถึงโรคประหลาดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรและหนองคาย พร้อมกับถ่ายรูปประชาชนผู้เคราะห์ร้ายในขณะไปให้แพทย์รักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆ ให้ประชาชนตื่นเต้นกันไปหมดทั้งประเทศ นายทรงชัยอุดมพงศ์ พนักงานธนาคารกรุงเทพสาขาประจำจังหวัดอุดร ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราว่า หลังจากไปกินก๋วยเตี๋ยวยวนกลับมาเพียงครึ่งวัน ไอ้จูของเขาก็บังเกิดอาการผิดปกติ หดลงมาแบนราบกับฐานของมันจนแทบจะเป็นผิวเนื้อเดียวกัน และเมื่อผู้สื่อข่าวย้ำว่า นายทรงชัยอาจจะกินอาหารอย่างอื่นมาก่อน แต่นายทรงชัยยืนยันว่า วันนั้นตั้งแต่ตอนเที่ยงตัวเขาเองไม่ได้กินอาหารชนิดใดเลย นอกจากก๋วยเตี๋ยวยวน2 ชามเท่านั้น นอกจากลายนายทรงชัยอุดมพงศ์ หนังสือพิมพ์ก็ได้ถ่ายรูปประชาชนผู้เคราะห์หลายรายต่างๆอีกหลายคน และทุกคนก็ยืนยันกับนักข่าวด้วยความมั่นใจว่า ไอ้โรคประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขาล้วนแล้วแต่เกิดจากการกินก๋วยเตี๋ยวยวนทั้งสิ้น ประชาชนพากันวิพากษ์วิจารณ์โรคประหลาดที่เกิดขึ้นด้วยสีหน้าหวาดหวั่น เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรและหนองคาย ยังไม่ทันจะผ่านพ้นไปได้ถึง3 วัน ไอ้โรคประหลาดดังนี้ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้ความรุนแรงของมันระบาดออกไปอย่างน่าตกใจ ประชาชนหมู่เฮาไม่ว่าจะมีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองหรือนอกเมือง ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของโรคจูกันเป็นแถว เล่นเอานายแพทย์จากโรงพยาบาลเชียงใหม่งงเป็นไก่ตาแตก ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยโรคอันน่ากลัวนั้นได้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ต่อจากนั้น ข่าวลือเวียดนามเหนือส่งผงเคมีเข้ามาทดลองใช้กับประชาชนชาวไทย เพื่อแผนหยุดยั้งการสืบพันธุ์ หรือแผนทำลายประชากรไทยซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้อง ถูกรัฐบาลให้สืบสวนหาต้นตอและข้อมูลโดยเร็วที่สุด เพื่อวางแผนกำจัดโรคประหลาดนั้นต่อไป ต่อจากนั้นโรคจูก็ระบาดที่ภูเก็ตและหาดใหญ่อีกเป็นคำลบที่3เล่นเอาข่าวพาดหัวของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ต่างก็เล่นข่าวโรคจูกันเป็นแถว และพร้อมกับขุดคุยเบื้องหลังรายละเอียดของสารเคมีอันเป็นต้นเหตุของโรคนั้นมาตีแผ่ให้ประชาชนทราบเป็นระยะระยะ จนกระทั่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไปตามๆกัน 2:30 น.ท้องฟ้ามืดปราศจากแสงดาว ถนนมิตรภาพระหว่างกลางดงซึ่งเป็นบริเวณที่ถนนตัดขึ้นเขา เงียบสงัด นานๆจึงจะมีรถผ่านมาสักคันหนึ่ง แต่พอเลยเที่ยงคืนไปสัก 2-3 ชั่วโมง รถลาก็ชักจะห่างขึ้นทุกที ก็เลยทำความเงียบซึ่งวังเวงอยู่แล้วเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้น รถปิกอัพมาสด้ากระบะยาวรุ่นล่าสุด จอดซุ่มอยู่ที่โขดหินข้างถนน ตัวถังรถสีน้ำเงินเข้มซึ่งกลมกลืนกับความมืด ทำให้รถทุกชนิดที่สัญจรไปมา ถ้าไม่สังเกตจริงๆแล้วจะไม่มีวันที่จะมองเห็นรถลึกลับนั้นอย่างเด็ดขาด บนกระบะท้ายมีชายฉกรรจ์2 คนแต่งกายสีกลมกลืนกับความมืด นั่งพิงกระบะด้านในสุดโดยไม่พูดจาอะไรทั้งสิ้น สายตาจ้องดูโค้งถนนที่ซ่อนอยู่ในความมืดทางด้านซ้ายมือเขม็ง ตอนหน้ารถ คนขับ แต่งชุดบลูยีนทั้งชุด นั่งเอามือเท้าพวงมาลัย สูบบุหรี่ด้วยท่าทางกระสับกระส่าย ขนาบข้างด้วยชายหน้าตาหล่อเหลาจมูกโด่งผิวขาว และลักษณะผิดกับมนุษย์ทั่วๆไปจนสังเกตเห็นได้ชัด ก็คือเส้นผมบนศีรษะแดงแจ๊ดจนดูเหมือนกับย้อมสีนั้น ถูกมัดรวบเอาไว้ด้วยผ้าเช็ดหน้าจนมองดูเหมือนกับผู้หญิงไม่มีผิด นอกจากนั้น เขาหน้าของบุรุษผมแดงดังกล่าวนั้น ถ้ามองผาดๆก็เหมือนกับใบหน้าของฝรั่งทั่วๆไปไม่มีผิดเพี้ยน นั่งฟังวิทยุจากแผงหน้าปัดด้วยท่าทางสบายอารมณ์ มือทั้งสองเคาะให้จังหวะตามเสียงเพลงอย่างไม่สนใจใยดีกับสิ่งแวดล้อมที่แสนจะเงียบเชียบนั้น แสงไฟคู่ลำยาวที่สาดเป็นทางออกมาจากโค้งถนนเบื้องหน้า ทำให้คนขับที่กระสับกระส่ายพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น รถบรรทุกมาแล้วพี่หลัง ติดเครื่องอย่าเปิดไฟ ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องตาม ชายลึกลับผมแดงและหน้าเหมือนกับฝรั่ง แต่เสือกพูดภาษาไทยชัดเดะ ออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆชายหน้าดุซึ่งทำหน้าที่เป็นพลขับ รีบสตาร์ท เสียงเครื่องยนต์ซึ่งกำลังเร่งเครื่องขึ้นเนินเสียงดังกระหึ่มอยู่ทางด้านซ้ายมือแวบหนึ่ง แสงไฟสาดเป็นลำใกล้เข้ามาทุกขณะ และเป็นที่น่าสังเกตว่า ความเร็วของรถที่เร่งเครื่องยนต์กระหึ่มนั้น ลดลงกว่าปกติอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเป็นเนินสูงชันกว่าช่วงอื่นๆเกือบเท่าตัว พอรถบรรทุกผ่านโขดหิน คนขับรถปิกอัพก็เตรียมจะออกรถ แต่ชายผมแดงรีบเอามือตบไหล่คนขับแรงๆเมื่อมองเห็นตัวอักษรรอเรือสอเสือพอพานข้างรถถนัดตา ไม่ต้อง รถรอสอพอ ไม่ใช่รถบริษัทส่งไทย ดับเครื่องก่อนโว้ยไอ้น้อง เครื่องยนต์รถปิกอัพถูกดับลง พร้อมกับที่คนขับพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆไอ้ห่า ไม่รู้โคตรพ่อมันมัวทำอะไรอยู่ ก็สายของเรารายงานมาว่า รถของบริษัทส่งไทยวิ่งนำหน้าไอ้รถรสพนี่มาตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วทำไมปล่อยให้รสพแซงได้ก็ไม่รู้ หรือว่าตกเหวตายสักก็ไม่รู้พี่ลัง ใจเย็นหน้างานของพวกเราใจร้อนได้ที่ไหน คืนก่อนก็หนหนึ่งแล้ว ไม่เชื่อสายเสือกเลือกเหยื่อเอาเอง เป็นไง ล่อตะผงซักฟอกกันอ่วมไปเลยพวกเรา คนขับมันอาจจะหยุดเติมน้ำมันก็ได้ เฮ้ย สงสัยจะคันโน้นแน่ ติดเครื่องโว้ย ชายหน้าตาหล่อเหลา ซึ่งคนขับเรียกชื่อว่าพี่ลัง ปลามให้ลูกน้องใจเย็น และพร้อมกันนั้นเขาก็เร่งให้ติดเครื่องยนต์โดยเร็ว เมื่อมองเห็นแสงไฟสาดเป็นทางมาจากโค้งถนนทางด้านซ้ายมือนั้น รถปิกอัพถูกสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง ต่อจากนั้นโชเฟอร์ก็นั่งเย็บริมฝีปากนิ่ง รอให้รถบรรทุก10 ล้อซึ่งมีผ้าใบคลุมทึบไปหมดทั้งคันวิ่งผ่านมาจนกระทั่งเห็นตัวอักษรส่งไทยข้างๆรถ ชายผมแดงจึงละล่ำละลักออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ใช่แล้ว ตามไปเลยไอ้น้อง รถปิกอัพ วิ่งออกจากโขดหินที่ซ่อนโดยไม่เปิดไฟหน้า แล้วเร่งความเร็วไล่รถบรรทุกไปติดๆด้วยความชำนาญโชเฟอร์รถปิกอัพใช้เวลาไม่เท่าไหร่ก็สามารถพารถไล่กระชั้นท้ายรถบรรทุกเข้าไปทุกที อย่าให้พลาดนะโว้ย ชายผมแดงกำชับลูกน้องที่ขับรถเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเอื้อมมือขึ้นไปเลื่อนหลังคาซึ่งได้จัดทำเป็นช่องลับเอาไว้ให้เลื่อนแยกออกจากกัน แล้วก็ค่อยปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคาบริเวณเหนือศีรษะคนขับรถอย่างระมัดระวัง โดยมีลูกน้องอีก2 คนซึ่งอยู่ในกระบะท้ายจ้องจับดูอากัปกิริยาแทบไม่กระพริบ รถปิกอัพ วิ่งไล่จี้ตูดรถบรรทุกจนกระทั่งหน้าหม้อรถเกือบจะชนท้ายรถ ชายผมแดงขยับตัวลงไปยืนเลี้ยงดูอยู่บนหน้าหม้อรถปิกอัพ พร้อมๆกับที่ชายฉกรรจ์คนหนึ่งจากกระบะท้าย ก็ปีนขึ้นมานั่งอยู่บนหลังคารถปิกอัพแทนที่ ชายผมแดงเจ้าของนามไอ้ลัง ดึงซองหนังจากกระเป๋าขากางเกงออกมา หยิบตะไคร้ตัดผ้าใบ และใช้ปากคาบเอาไว้ ต่อจากนั้นก็โหนตัวขึ้นไปบนรถบรรทุกอย่างระมัดระวัง พร้อมกับลงมือตัดผ้าใบที่คลุมท้ายรถ ชั่วอึดใจก็พาตัวเองหายเข้าไปในกระบะรถ โดยมีลูกน้องอีกคนซึ่งนั่งอยู่บนหลังคารถปิกอัพ ข้ามไปยืนที่หน้าหม้อรถปิกอัพแทน เนื่องจากถนนมิตรภาพช่วงดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่ขึ้นเนินอันสูงชันตลอด รถบรรทุกจะต้องใช้เกียร์ต่ำเพื่อให้เครื่องยนต์มีแรงขึ้นภูเขาได้ ความเร็วของรถจึงลดลงขนาดเหมือนกับคนวิ่งช้าๆเลยทีเดียว และนอกจากนั้น ช่วงระยะทางดังกล่าวก็มีระยะทางนับเป็นกิโลกิโลขึ้นไป ก็เลยทำให้กลุ่มมิจฉาชีพสามารถพารถปิกอัพจี้ตูด ส่งคนขึ้นไปตัดผ้าใบได้อย่างสบายจนสามารถทำงานเสร็จ และนอกจากนั้นก็ยังปลอดจากสายตาคนขับรถบรรทุกอีกด้วย เนื่องจากรถปิกอัพ มีขนาดเล็ก และแถมปิดไฟหน้ารถ ฉะนั้นเมื่อรถปิกอัพจี้ตูด ส่วนท้ายของรถบรรทุกก็บังตัวรถปิกอัพเอาไว้ทั้งหมด คนขับรถบรรทุกซึ่งคอยสังเกตแสงไฟจากกระจกรถ จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นรถปิกอัพดังกล่าวนั้นได้แม้แต่นิดเดียว ชายผมแดงหายเข้าไปในกระบะท้ายรถกระบะชั่วอึดใจก็โผล่หน้าออกมา พร้อมกับโยนกล่องสินค้าให้ชายที่ยืนอยู่บนหน้าหม้อรถปิกอัพ ชายฉกรรจ์รับกล่อง แล้วโยนข้ามไปที่กระบะท้ายรถปิกอัพเป็นทอดๆและจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกระบะท้ายรถปิกอัพแน่นเอียดไปด้วยกล่องสินค้านานาชนิด ชายผมแดงจึงปีนข้ามกลับลงมาบนหน้าหม้อรถปิกอัพ ซึ่งคนขับได้อาศัยความชำนาญจี้ตูดรถบรรทุกอยู่ตลอดเวลา แล้วไต่ลงมาจากช่องลับบนหลังคามานั่งข้างๆคนขับได้อย่างปลอดภัย เสร็จแล้วไอ้หนอง ไปเว้ย ชายผมแดงหยิบซองหนัง ซึ่งบรรจุกรรไกรและอุปกรณ์ในการตัดผ้าใบออกจากกระเป๋าเอาไว้ในชั้นหน้ารถ พร้อมกับหันไปออกคำสั่งคนขับรถด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความโล่งใจ ที่การปฏิบัติงานของเขาผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายที่สุด คนขับรถปิกอัพ ลดความเร็วลดลงอย่างกระทันหัน รถบรรทุก10 ล้อ ซึ่งถึงทางโค้งอันเป็นช่วงที่ลงเนินพอดี ผ่านรถห่อตะบึงลงไปบนทางลาดด้วยความเร็วสูง จนมองเห็นไฟท้ายรถลิบๆรถปิกอัพจึงเปิดไฟหน้า แล้วเลี้ยวรถกลับ ห่อตะบึงย้อนไปบนถนนมิตรภาพ มองเห็นแสงไฟสาดจ้าเป็นลำ สว่างโผล่ไปยังความมืดมิดเบื้องหน้าอย่างถนัดชัดเจน นั่นคือการทำงานของแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก ที่มักจะอาศัยความมืดและสภาพของถนนที่สูงชัน ในขณะที่รถขึ้นเนินเอารถปิกอัพซึ่งมีความคล่องตัวและเร็วสูง เข้าจี้ท้าย ตัดผ้าใบขนสินค้านานาชนิดที่บรรทุกอยู่ในกระบะ แล้วสร้างความชิบหายวายวอดให้กับบริษัทสินค้าต่างๆมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน โดยปราศจากสายตาของฉลามบก หรือรถตำรวจทางหลวงไปอย่างน่าเคลือบแคลงใจ รถปิกอัพห่อตะบึงไปบนถนนมิตรภาพเกือบครึ่งชั่วโมงเต็มๆก็เลี้ยวซ้ายลงไปในเส้นทางแคบๆซึ่งขนาบด้วยต้นไม้ประเภทยืนต้นอันมืดครึ้มที่เปลี่ยวและวังเวงยังจับจิตจับใจ ประมาณ10 นาทีก็เลี้ยวขวาเข้าไปในไร่อันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งเพิ่งจะลงข้าวโพดเอาไว้ มองเห็นเป็นทิวทะมึนยาวเหยียดอยู่ในความมืดมิดเบื้องหน้านั้น พี่หลังโน่น รถบรรทุกเสียสง คนขับรถปิกอัพพูดพลางชี้ให้ชายผมแดงดูรถบรรทุก10 ล้อซึ่งโดนแสงไฟจากรถปิกอัพ สาดเข้ากระทบในขณะที่เลี้ยวขวาเข้าประตูไร่ ไอ้ห่า วันนี้ทำไมเสี่ยสงมารับของเร็วนักวะ ทุกทีเกือบตี 5ถึงจะมา เข้าไปจอดเทียบเลยไอ้น้อง ชายผมแดงบ่นพึมพำด้วยความเอะใจ พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องผ่านรถปิกอัพ ซึ่งบรรทุกสินค้าที่ขโมยมาเต็มกระบะท้ายให้เข้าไปจอดเทียบกับรถบรรทุก ซึ่งเขาคาดว่าจะต้องเป็นรถของเสี่ยสงด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความเคลือบแคลงใจอะไรสักอย่างหนึ่ง จบตอนที่ 7 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ